สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับแม่แม่ เอฟ ซี ครับเป็นอีกหนึ่งวันนะครับ เป็นอีกหนึ่งวันที่พาน้องถุงทองนะครับมาอยู่กับพี่มะนาวพี่ทองคำนะครับอ๋อเมื่อวานเศร้าครับผมเลยเอามาหาอีกเลยเอามาให้นอนเล่นกับเขาอีกคืนหนึ่งเนาะ เออเอามาให้เขานอนกับเขาอีกคืนหนึ่ง น้องถุงทอง นู้นออกไปกินหญ้าอยู่คนเดียวเลย ออกไปกินหญ้าอยู่คนเดียวเลย อืม อืมเอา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 ไม่เจ็บแล้วไม่เจ็บแล้ว เดินหนีแล้ว นู่น ช้างครอบครัวนะครับผมโอ้ยสมบูรณ์ครับมีพ่อมีแม่มีลูกนะครับสมบูรณ์เลยโอ้ยดึงกิ่งโพลงมา ดึงกิ่งโพมันก็มาแบ่งกันกินเนาะโอ้ยมีความสุขจังเลย เราต้องไปไอหาบนไอ้มีต้นทอนเด้อสอน
ไข่มดแดง
มือสอน ต้องไปหาบนมีต้นทอนแล้วก็ฟันต้นทอนให้มันกินให้อ่าตัวน้อยมันได้จกปาก ให้มันได้จกปากมันจะได้กินเป็นนะ
อันนี้ก็ครับ
ให้ เอาต้นทอนให้หมูท้องโตกินให้ไอ้ตัวน้อยมันได้จกปากเขามันได้กินเป็น กินต้นบางนัดก็บ่เป็นได้ บางน้อยไหม กินต้นบางนัดก็ยังบ่เป็นได้นี่เห็นบ่กินต้นโพก็
พ่อเขาไปหาแง่เด้อ
ไข่มดแดงดี โอ้ สมบูรณ์แบบนะครับแบบครอบครัวนะครับนี่พ่อนะครับผมนั่นแม่นะครับโอ้นี่ลูกอยู่ตรงกลางเลยอบอุ่นมากเลยนะครับผมอบอุ่น โอ้ยอบอุ่นอบอุ่น ถุงทองบอกว่าอบอุ่นเด้พ่ออย่าพาไปเด้อให้ได้อยู่ยังสี่เด้อเพิ่นว่า เอออย่าพาหนีเด้อพ่อเพิ่นว่า ถุงทองมักหลาย มักอยู่กับตัวใหญ่เนาะมักชอบอยู่กับตัวใหญ่ๆนะอ่า โดยเฉพาะพี่มะนาวเนาะชอบอยู่กับเขาอ่า ชอบอยู่กับพี่มะนาวพี่ทองคำก็ใจดีนะครับพี่ทองคำ อ่าพี่ทองคำก็ใจดีไม่รู้ทำเด็กเนาะอ่า โอ้ยกินเป็นอยู่ตัวนี้ไหมจกปากเขาไปจกปากเขามาก็กินเป็นนะ อย่าไปญาติเขา <laughs> เจน่าสิทุบหมู เจน่าสิทุบเอาได โอ้พี่ทองคำกินอย่างอร่อยเลย คุณพ่อทองคำ นั้นก็คุณแม่มะนาว เอออบอุ่นมากครับผมโน่นโน่นดูดูดูไปแง่ปากเขาอีกคุณ คุณไปกอดเขา เออ พี่มะนาวก็โอบกอดไว้เนาะโอ้ วันนี้อีกหนึ่งวันนะครับที่คุณตา เอ่อเห็นเมื่อวานนี้กลางวันนี้เห็นเงาเงาก็เลยมาหาพี่มะนาวอีกนะครับผมโอ้ย หาพี่ทองคำนู่นดูพี่ทองคำก็ ใจดี พี่ทองคำใจดีมาก การผู้เขาลงหมดเลยเนาะ แซ่บเลยว่ะดีอะกินการผู้อ่ะ อ่ะน้อยมากินการผู้เขาไหมลูกละ กินการผู้เขาดีนะ ไอ้เขามีขาดมันนำนี่ ดูดูดูนู่นนู่นนู่นไปซบไปซบไหล่พี่มะนาวเขาดูไปดูใกล้ๆ ไปดูใกล้ๆสิ ซบไหล่เขา พี่มะนาวพี่มะนาวก็ใจดีนะ ฮัลโหลฮะ โอ้เจ้าถุงทอง เจ้าถุงทอง มาลูกมา เออ บักน้อยไข่นี่ตีเบิ่งเล่นขี้ดินเต็มอยู่ คลิปนี้ก็สำหรับช้างแม่ลูกนะครับโอ้ยน่ารักมาก พ่อล่ะพ่อน่ะเบิ่งพ่อเพิ่นก็โจกดาก <laughs> พ่อเพิ่นก็โจกดากลูกเพิ่นหอมลูกเพิ่น เน่าหูจักเอาใจเด็กน้อยแม่นบ่สอน มันเน่าหูจักเอาใจเด็กน้อย เออเด็กน้อยเลยติด บ่โมโหให้เด็กน้อยได้มะนาวใจดี ชอบเอาใจเด็กน้อย อ่าคนบ่มีลูกเนาะ อ่า พี่มะนาวไม่เคยมีลูกเนาะอ่าไม่เคยมีลูกเลยก็เลยรักเด็กนะครับเขารักเด็ก พี่ทองคำก็ยังไม่เคยมีลูกเหมือนกันเพิ่งเอาทับกันนะครับผมเพิ่งผสมพันธุ์กันกับพี่มะนาวนะทองคำกับมะนาว อ่าแต่ไม่รู้ว่าจะติดไหม อ่าเป็นไงพ่อฟันเอ่อ มีน้ำเชื่อออกไหม
นี่
น้ำเชื่อออกหลายอยู่ป่ะ
หลาย
เวลาขึ้นเขาเขาบ่เยอะ
เขาแล้วเนาะ
ถือโยมมีน้ำเชื่ออยู่แต่ยังบ่ฮู้ว่าสิติดคือบ่ติดว่าติ
ครับผม
ฮะ
สอง ปะ
สอนสอนหายมัน
ปะ
แต่ยังบ่ฮู้ว่าสิติดคือบ่ติดเนาะแต่ว่าแต่ก็ทับกันเรื่อยแม่นบ่
ครับผม
อืม ทับก็ทับอยู่เรื่อยๆนะ อ่า ถ้าถ้ามะนาวมีลูกนี้น้องถุงทอง ตกอับแน่นอนเลยสงสัยเขาไม่รักแน่นอนนี้ดูสิอันนี้พ่อก็รักอืมแม่มะนาวก็มารักอืมดูมาอยู่ตรงนี้ ดูทรงจะมีความสุขเนาะ
เออเออ
คือสิมีความสุขหลายเนาะเบิ่ง
เออ
เบิ่งเพิ่นอยู่น้ำเขา อยู่ตรงกลางขามความอบอุ่น <coughs> นู่นเดินไปแล้วนู่นเดินไปเล่นแล้วนู่น เดินไปใส่อีกพุ่นพุ่น โอ้เดินมาพี่ทองคำ นู่นบักคุบักคุเดี๋ยวก็เหยียบทิมเนื้อนั่น พระเอกเหยียบทิมเนื้อคุอัน บักน้อยๆเหยียบทิมได้นั่น ไปถือคุไปไว้สอน <laughs> เห็นบ่าวมาบักน้อยบักน้อยมาบ่เนาะบักน้อยเนาะ เหยียบเสียกเจ้าของเนาะเสือกก็บ่เอาไอ้ใส่นั่นไว้ดีๆเนาะ อ้าวโอ้ใส่แรงงานเด็กแล้วคำสอนนี่ คำสอนใส่แรงงานเด็กน้อยแล้วนู่น คำสอนใส่แรงงานเด็กน้อยแล้วคุณ เออสวัสดีครับกันแล้วถุงทอง สวยลูกสวย สวยดีๆสวยดีๆลูก ไม่ยอมแล้วหนีแล้วนุ่นหนีแล้วหนีไปหาแม่เขาแล้วนุ่น คนบังคับไม่อยู่แล้วบอกงั้นเนาะ ครับสามเชือกเลยนะครับผมโอ้อยู่ด้วยความอบอุ่นนะครับผม อบอุ่นมากเลยอยู่ได้อยู่กับพี่มะนาว พี่ทองคำ อีกหนึ่งวันนะครับผมอีกหนึ่งวัน ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพลายถุงทองให้ เราด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับจะได้มีจะได้ทำคลิปดีๆให้ได้รับชมนะครับอยู่ทุกๆวันนะครับผมสวัสดีครับ